FC ครับโอ้โหออกมาโพสต์แล้วครับออกมาโพสต์แล้วนะครับล่าสุดออกมาเคลื่อนไหวแล้วดำออกมาเคลื่อนไหวอีกแล้ว ออกมาเคลื่อนไหวอีกแล้วจ้าแม่จ๋าแม่จ๋าแม่แม่จ๋าแม่แม่ FC ทุกคนจ๋า ใครเข้ามาฝากกดไลค์นะจ๊ะแม่จ๋าใครเข้ามาฝากกดไลค์ด้วยนะคะแม่แม่ ล่าสุดออกมาโพสต์แล้วค่ะออกมาโพสต์แล้วนะคะ ออกมาเคลื่อนไหวแล้วจ้ะแม่จ๋าแม่จ๋าแม่จ๋า อ่ะมาสิครับใครเข้ามาฝากกดไลค์นะครับนะโอ้โหข่าวด่วนเลยครับทุกท่าน ข่าวด่วนเลยครับนะข่าวด่วนข่าวเด็ดข่าวดังเลยนะครับนะวันนี้ครับนะออกมาเคลื่อนไหวออกมาโพสต์แล้วนะครับ ดำในทางนี้ออกมาโพสต์แล้วทุกคนใครเข้ามาฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันนะสิเนาะ ล่าสุดนะครับพี่ครับนะอยู่ไม่ได้ ของขายไม่ได้ อยู่ไม่ได้แล้ว คือต้องออกมาโพสต์เคลื่อนไหวแล้ว นะครับออกมาโพสต์เคลื่อนไหวแล้วนะครับแล้วก็โพสต์ขายของแล้ว นะสิครับเดี๋ยวเรามาอ่านกันว่าสิ่งที่ผมจะอ่านต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทานครับเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะครับ ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับในการรับชมรับฟัง ตอนนี้นางอยู่ไม่ติดนะครับนางอยู่ไม่ได้แล้วเพราะว่านางต้องหาเงินนะครับนะนางต้องหาเงิน FC หาเงินจ่ายค่าแพะๆนะครับตอนนี้ก็ออกมาโพสต์นะครับออกมาโพสต์ขายของอย่างหนักแล้วก็ขึ้นไลฟ์สด ในเพจของ นะ แม่น้องตุ๊กตานะ FC ครับนะ อ่ะมา หมาแดดเดียว พร้อมส่งวันนี้ เหลือ16แพ็คค่ะ แล้วก็หมาแดดเดียวกำลังตากพร้อมส่งพรุ่งนี้นะคะ <coughs> ออเดอร์แหนมนะคะส่งพรุ่งนี้นะคะพร้อมกันนะคะ ส่วนปลาเขียวนะคะยังไม่มานะคะรออีกนิดนึง นะ หมาแดดเดียวส่งวันนี้250กรัมนะคะได้เยอะหน่อย ตากเพลินลืมเก็บ <coughs> ทอดไฟอ่อนๆอร่อยไม่เหนียวค่ะ ขอบคุณแม่ๆพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะคะที่ตาบอดมาซื้อของหนูค่ะ <laughs> นะคะ <coughs> เฮ้ย ขอให้ขายดีนะคะมีนี่พวกติ่งเข้ามาคอมเมนต์พวกแบบอวยสายอวยหวังจะได้ของฟรีใช่ป่ะเข้าไปคอมเมนต์ในนิทานเรื่องนี้กันนะฮะ คือเข้าไปคอมเมนต์เพื่ออยากได้ของฟรีไง ใช่ป่ะ ตอนนี้ไม่มีสาวผมแดงของฟรีก็ไม่ค่อยมีแล้วไม่มีสาวผมแดงไม่มีพี่หยุดก็ไม่ได้ของฟรีกันแล้วเข้าใจป่ะ ไม่มีใครซื้อให้แล้วก็เลยเข้าไปคอมเมนต์ไม่อยากได้ของฟรีกันบ้างเข้าใจป่ะ รวยปังๆนะคะ เก่งมากๆเลย โอ้โห อย่าลืมของพี่นะคะอยากกินแล้วจังจังจังเลยนะคะ โอ้โห นี่ <laughs> ผัวใหม่ก็มาคอมเมนต์ <laughs> ผัวใหม่เข้ามาคอมเมนต์นะครับ ในนิทานนี้คือสิ่งที่ผมอ่านนี่มันเป็นเพียงที่ผมแต่งขึ้นมาเองครับ ผมแต่งขึ้นมาเอง ผมมโนขึ้นมาเองนะ สิ่งที่ผมมโนขึ้นมาเองในจินตนาการในความคิดของเราไม่เกี่ยวกับใครนะสิครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่มาอุดหนุนเมียผม และที่ให้กำลังใจเมียผมนะคะ วันนี้แม่ค้าคนสวยของผมตั้งใจทุกขั้นตอนการผลิตตั้งแต่ซื้อตำหั่นหมักดอง แล้วก็ทิ้งตากแพ็คขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ ที่มาอุดหนุนเมียผม <laughs> เดี๋ยวต้องอ่านเรื่องๆหน่อย อ่านตรงไม่ได้เดี๋ยวเข้าข้อ <laughs> โอ้โห ไอ้เป็ดไอ้เวนมึงนี่ทุกช็อตเลยนะ มึงนี่ทุกช็อตเลยนะ โอ้โหนะ หุงข้าวรอเลยนะคะ ขายดิบขายดีค่ะโอ้โหอีจารู้โอ้โหอีนี่สารแหน่ทุกดอกเลย <laughs> นะอีจิตก็มาค่ะ อีจิตก็มานะคะ ขอขายดีขายเฮงปังๆค่ะ อร่อยเลยกินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ อย่าลืมของพี่นะอยากกินแล้ว จุ๊บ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 โอ้ยพวกนี้ก็เป็นพวกที่นะครับโอ้ไอ้เป็ดไอ้เป็ดไอ้เป็ดมึงมานี่ไอ้เป็ดนะไอ้เป็ดมึงขอบคุณแทนเมียเมียมึงนี่ยังไม่ขอบคุณเลยมึงขอบคุณแทนเมียมึงแล้วไอ้เป็ดมึงยังไงวะไอ้เป็ดไอ้เป็ดมึงยังไงวะฮะไอ้เป็ดมึงยังไงวะมึงบอกกูมาสิอาการเป็นไงวะไอ้เป็ดโธ่ไอ้หลังแตก <laughs> ไอ้เป็ดเอามาขอบคุณไอ้เป็ดไอ้เป็ดผัวใหม่ผัวใหม่ในทางนี้ครับนิทานนะนิทานคือตอนนี้อยู่ไม่ได้แล้ว อยู่ไม่ติดแล้วนะครับทุกท่านนะครับ อยู่ไม่ติดแล้วค่าใช้จ่ายเยอะนะแล้วก็ไอ้คนไม่กล้าอยู่เยอรมันทำไมไม่ช่วยวะฮะไอ้คนไม่กล้าอยู่เยอรมันทำไมไม่ช่วยวะกูก็อยากให้ช่วยหน่อยวะมันไม่ช่วยหน่อยวะพวกมึงเป็นอะไรกันแบบนี้วะกูถามหน่อยสิคือตอนนี้ออกมาโพสต์ขายของช่ำๆขึ้นไลฟ์สดขายของในเพจของตุ๊กตา คือตอนเนี้ยคือสถานการณ์คือมันไม่ไหวแล้ว มันไม่มีใครจะมาช่วยเราตลอดหรอก จริงป่ะแล้วช่อง YouTube ก็ไม่ขึ้นไลฟ์นะครับ เพราะว่าเจ้าที่ตำรวจสั่งไม่ขึ้นไลฟ์ด้วย แล้วก็หลายคนสั่ง แล้วก็มีเงินที่สั่งที่เอามาให้หลังบ้านที่ไม่ให้ขึ้นไลฟ์สดนะ FC ทำไมไม่ขึ้นไลฟ์สดขายของ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะโดนสรรพากรโดนสรรพากรนะนะโดนสรรพากรนะคะทุกคนก็ฝากไว้ให้คิดนะคะ ฝากไว้ให้คิด พิจารณากันด้วยนะคะ ใครทำดีก็ได้ดีนะคะ ใครทำดีก็ได้ดีนะคะนะครับ ใครทำดีก็ได้ดี ใครทำไม่ดีก็ต้องตามนั้นนะคะ ตอนนี้อยู่ไม่ติดแล้วค่ะ อยู่ไม่ติดแล้วนะคะ อยู่ไม่ติดแล้วนะครับ อยู่ไม่ได้นะครับ คือตอนนี้คือสถานการณ์คือค่อนข้างที่จะเครียดด้วย อับอายขายขี้หน้านะครับ อับอายขายขี้หน้าด้วย ไม่รู้ว่าจะไปยังไง ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง อะ ไม่รู้ว่าต้องยังไงต่อไป คือตอนนี้คือสถานการณ์คือ <coughs> เครียดนะครับ นะ คือสถานการณ์นี้คือเครียดนะครับ เครียดจนอยู่ไม่ติดแล้วอะ FC ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะ ขอให้โชคดีแล้วกัน เข้าใจเปล่า ขอให้โชคดีแล้วกัน ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ ใครทำดีก็ได้ดี ใครทำไม่ดีก็ต้องตามนั้นนะคะ ฝากไว้คิดนะคะ ไม่ต้องอะไรกันมากมาย ทำดีได้ดี ตอนนี้ก็ฝากเวรกรรมที่ด่าพ่อแม่อะมันตามมาทันนะครับ ทำอะไรกับพ่อแม่เอาไว้อะ สำนึกมันก็ไม่ได้หรอก เข้าใจเปล่า สำนึกไม่ทันแล้วจ้ะ เข้าใจไหมคะ กรรมที่ทำกับพ่อแม่อะค่ะ สำนึกตอนนี้มันก็สายไปแล้วนะคะ ต้องบอกเลย โอเคเปล่า นะครับ ใครทำดีก็พ่อแม่อะได้ดีครับ ส่วนใครที่ทำกรรมกับพ่อแม่อะก็ต้องรับกรรมนะครับ FC ครับ มันไม่มีใครที่จะไปหนีกรรมของตัวเองได้หรอกครับ FC นะครับ เชื่อผมยัง มันไม่สามารถที่หนีกรรมของตัวเองได้ คือตอนเนี้ยให้คุณขายของยังไงอะ คุณก็ขายไม่ดีหรอก เชื่อผมดิ เพราะว่าอะไรรู้เปล่า คืออะไรรู้เปล่า คือตอนเนี้ยมัน มันไม่ใช่อะ FC ผมดูแล้วมันไม่ใช่ นะครับ ผมดูแล้วมันไม่ใช่อะ โอเคครับ